อะไร
วันนี้มาเยี่ยม
ก็มีเวลาไปมีสอง
ผู้ช่วยสวนิตนันทนวนิชค่ะ
เจ้าของบ้านนะ
เขาเป็นเมียพี่รุ่งนันทนวนิชนะ เดี๋ยวจะไม่รู้เป็นลูกคุณครูอังคณา
เจ้าของบ้านไปไหน
เขามีปัญหาใช้เข่าเปลืองอ่ะ ก็เลยต้องหยุดรักษาชั่วคราวค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะ ที่เหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นนะ ใครอยู่หลังพี่เนี่ยออกไปลอง ค่ะ เย้
ยังมีข้างหลังอีกนะ
ส่งมือขึ้นมาหน่อย
อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีโดนรุ่นพี่หลอกมาไกลไกล แกบอกว่าให้มาเที่ยวเขาย้อยนะ บ้าน
อ่างเก็บน้ำ
ปลูกไว้เล่นๆที่บนเขาอ่ะ เข้ามานิดหน่อยเองอ่ะ ประมาณสักจากปากทางอ่ะ20 โล ประมาณนั้น พี่แกบอกว่าเข้ามาหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะคะป้าทุนดีก็ใจง่าย พี่ศรีพูดดีๆนะ ออกข่าวทั่วโลกอ่ะ ตรงนี้
อืม
เรียกว่าไงพี่
ตรงเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ก็
อ
มันก็อยู่
ยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำอะไรคะ
อ่างวัดทางเข้าวัดอ่างศิลานั้น
ทางเข้าวัดอ่างศิลา อันนี้น่าจะเป็นอำเภอเขาย้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
จังหวัดเพชรบุรี
ยะหนองยะปล้อง
เป็น เป็นหนองยะป้อง
หนองยะปร่องจังหวัดเพชรบุรีเหรอ ก็อำเภอเขาย้อยนะ
ค่ะ
ไม่
แล้วตกลง
ไม่เป็นอำเภอ
อำเภอหนองยะปล้อง
หนองยะป้อง
จริงเหรอ
อ่า
จังหวัดเพชรบุรี
คนนี้น่าจะรู้ดีกว่าเจ้าของที่ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี พี่ศรีนี่ก็มีน้องมีเงินเหลือๆเขาก็มาซื้อทิ้งๆเอาไว้
นู่นอ่างเก็บน้ำริม
เดี๋ยวถ้าใครสนใจมาเที่ยวนะ
ใหญ่ๆเลยนั่น
เห็นละสวย
ติดต่อป้าทุนดีได้นะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นฤดูท่องเที่ยวอ่ะ เพราะฉะนั้นบ้านก็จะถูกทิ้งๆว่างๆ เฝ้าโดยสุนัข 7-8 ตัว แล้วก็มีสระน้ำสามารถเล่นสกีได้นะ สกีระยะสั้น
มุด
ต้นไม้ใบหญ้ามีความสุขค่ะ มีบ้านมี ห้องพักนะ มานอนได้ไม่ต่ำกว่า20 คนน่ะ แต่ถ้าจะนอนซ้อนๆกันก็ได้ประมาณ 50-60 คน <laughs> กว้างขวางมากให้อยู่ฟรีๆค่ะ
ข้างนั่นมีสามข้างในนั่นมีสี่ห้องนอน
อันนี้เขาให้เช่าเหรอพี่
ไม่ใช่
ไม่ให้เช่าค่อยอยู่ฟรีๆ
ของน้องไว้พักผ่อน
พักผ่อนเวลามี
มี
เพื่อนพักพวก
ตัวเขาจะมาวัน เสาร์เย็น แล้วก็มาค้างวันอาทิตย์พอวันจันทร์เช้าก็กลับ
อ่ะพี่ศรีนี่จอทีวีไม่ใช่เหรอ
นะ
จอทีวีพี่ศรีนี่
เนี่ยมีคาราโอเกะเนี่ย
ไม่พี่ศรีนี่โต๊ะเนี่ยทำจากจอทีวีอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ดีจัง
น่าสนใจนะ
เอออันนี้น่าสนใจ
เรามี เก่าๆ
เรามีอยู่
ไม่มีคนแต่ถ้าเราจะมาปั๊บ
แต่หลายมุมมองนะบางคนบอกให้เอาทีวีเก่าๆเนี่ยเก็บไว้เป็นแอนติก
ดูแล
แต่ถ้ามาประยุกต์ใช้อย่างนี้มันก็ได้ชั่ววูบ
ต่อ ให้พี่มานอน
อืม
แต่ก็น่าสนใจนะ
อืม
ไม่เอาเลย
นางแบบไปนั่งตรงนู้นหน่อยค่ะป้าวิไล
ไม่เอาอาย
มาเหอะไป
ข้างในไม่
ไปนั่ง
นอนแต่ตอนนี้ปิด
นั่งตรงนู้นสูงสูงสวยดี
โอ้ก็ที่โทรทัศน์นี่นะ
อ้าว
ใช่
เขาเพิ่งพูดกันจบเนี่ยน้องหวีมานั่งเร็ว
หวีมานี่
นี่หนูมีเดี๋ยวหนูทำ
เก็บไว้เป็นแอนติกดีกว่า
มานี่
แล้ว
เอ้ยโทรศัพท์
อันนี้สำหรับ
ดี
อยู่ในรถ
นั่ง
จังนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็สำหรับนั่งกิน
หวีไหน
แล้วหนูก็
ข้าว
ที่รถอ่ะเดี๋ยวไปเอา
อ้วนกลมทีเดียว
อาจารย์วิไลเป็นผู้ขับรถ ร่วมกับป้าศรีนะหลอกพวกเรามา6 คน
อืม
อาจารย์วิไลขับมากี่กิโลโดยประมาณอะ
จากไหนคะจากราชบุรี
จากราชบุรีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ราชบุรีมาเขาย้อยประมาณ40นะ
40ก็ประมาณ60-70 กิโลนะ
ประมาณนั้นนะเราถูกใครหลอกมาหรือเปล่า
ค่ะ ถูกป้าศรีหลอกมา
ทุกคนลงความเห็น
แต่เราก็เต็มใจมาเออ
ทุกคนลงความเห็นว่าโดนป้าศรีหลอกมานั้นเลยเนอะ
เราก็เต็มใจมา
แต่เราก็เต็มใจให้หลอกอ่ะแกมีเวลาจะหลอกเราอีกไม่นานหรอกอย่างมากก็20
อ่า เออ
ปีวะ
10 ปีก็อยู่พออยู่เนี่ยมีพัดลมพอ
มานี่พี่ศรี
แล้วบ้านข้างในติดแอร์หมด
มานี่มาสัมภาษณ์หลอกน้องๆมาใช่ไหม
ก็ไม่เชิงค่ะ
ไม่เชิงหลอกแล้วยังไงเนี่ยน้องมันใจอ่อนใจง่าย
<laughs> ก็ ใช่น้อง
ฉันแค่ทำเสนอ
พอสะกิด
ใจง่าย
แล้วมันอยากมากันเอง
ปั๊ บมันตามมาเลยใช่ไหม
ไอ เนี่ยนี่เขาอันนี้มีเวลาปิดเปิดสำหรับ
อ๋อ
นี่
นั่งกินข้าวเนี่ย
ถ้าหน้า
ใจสั่งมา
ที่มดมันออกไข่ที่สีแย่มดแดงได้นะเนี่ย มันมีเยอะเลย
ไหน
เนี่ย
มด
นั่งบนนี้ก็ต้อง นั่งเล่นทำเป็นไม้ทำอะไรกัน
เก่งนะเนี่ยอายุ 84
เออวันเนี้ย
มีมุ้งครอบด้วย
คนนี้เป็นอาจารย์อาวุโสนะคะอายุแค่84เองอะแต่คุณ
ทำ 85 85 ค่ะ
85 แต่มีลักษณะพิเศษมีความสามารถพิเศษคือหลอกน้องๆอ่ะให้ขับรถมาได้60-70 กิโลเนี่ย บอกว่าป้าจะพามาเที่ยวบนเขา
นี่ปลูกต้นนั้นให้คนที่เฝ้าดูแล
ที่ทำได้นะพี่วิไล
นี่มัน
เออ
กลับไปราชบุรี
พอจะปูพอจะ
ถ้าสนใจมานะคะป้าศรีบอกว่าให้นอนฟรี ให้นอนฟรี
ดีจริงๆไม่ได้นั่ง
20 คนสบายๆหน้าหนาวอ่ะ คงต้องแจกบัตรคิวอ่ะเพราะมีคนประสงค์จะมานอนเยอะ
มีเต็นท์ด้วยค่ะมีเต็นท์ให้นอน
มีเต็นท์ให้นอนด้วยฟรี
น่าอยู่น่าไปเที่ยว
ถ้าสนใจติดต่อป้าทุนดีนะ
ก่อนมีตรงนี้หลังหนึ่งปลูกให้น้องชายคนที่ตายอ่ะ
เนอะ
อยู่
อืมแล้วรื้อไปไหนแล้วอะ
แล้วก็ รื้อออกแล้วแล้วก็ไปปลูกหลังนี้ไอ้นี่ให้คน
วันนี้เรามาแบบฉุกเฉินค่ะก็เลยไม่ได้มีคนงานมาเตรียมสภาพให้ดูดีเรียบร้อยไว้ก่อนนะแต่โดยรวมอ่ะป้าทุนดีว่า
เปิด
น่าอยู่มากอ่ะ ไม่ใช่น่าอยู่น้อยๆนะน่าอยู่มากทีเดียวอ่ะในช่วงฤดูหนาวอ่ะ จะน่าอยู่มีที่กางเต็นท์ มีที่ทำบาร์บีคิวค่ะ มีที่สำคัญมีคาราโอเกะด้วยน่าเที่ยวจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะต้นไม้ใบหญ้าเจ้าของเป็นคนรักต้นไม้นะ ไปที่ไหนก็จะเอาต้นไม้ไปด้วย เนี่ยค่ะสวยจริงๆอ่ะ ถ้าสนใจนะคะติดต่อป้าทุนดีนะ อยู่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขับมาจากกรุงเทพก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆไม่เสียหลายค่ะ เนี่ยเอาไม้มาดัดแปลง ลงทุนเยอะนะคะเนี่ยแต่เจ้าของเป็นคนมีเงินเหลือเยอะอะค่ะ ทำอะไรก็ได้
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป
พี่ศรีชวนน้องๆบอกว่าหน้าหนาวมาเที่ยวกัน
สี่นะ
อ่ะพี่ศรีชวน
ไอ้เจ้าตึงเนี่ยนะเขามาเรื่อยเลย
อ่ะพี่ศรีชวนค่ะ
ค่ะ ไม่ชวนค่ะ เพราะว่าเป็นน้องเขาไม่ค่อยได้อยู่ไม่มีใคร take care ให้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้ววันนี้พาหนูมาทำไมล่ะคะเนี่ย
มาดู
พามาดูความสวยงามค่ะ
อ๋อเหรอแต่ไม่ชวนเพราะไม่มีคน take care ป้าทุนดีขอถอนคำพูดนะ ที่เมื่อกี้บอกใครจะมาให้ติดต่อกับป้าทุนดีได้อะขอถอนคำพูดค่ะเอาเจ้าของพูดอีกครั้งว่าไม่ชวนค่ะ
ไม่ชวนไม่มีใครดูแล take care
ไม่สะดวกไม่สะดวกในการรับน้อง
ไม่สะดวกเพราะว่า เจ้าพี่ของเจ้าของนี่ก็อายุ84นะคนที่นั่งด้วยนี่ก็เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
แปด 85ค่ะไม่ใช่ 84ค่ะ
เสื้อสีม่วงสวยงามพระราม8ค่ะ
พระรามแปดด้วย
อ่ะหันมานี่คนขับรถ <laughs> คนที่ถูกป้าศรีหลอกมา วันนี้เราถูกหลอกมาแค่5 คน
อันนี้ร่วมขบวน
ผู้ร่วมขบวนการ
ร่วมขบวนหลอก
ป้าหวีหันมาเดี๋ยวนี้ โดนหลอกมาทั้งหมดแหละหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เราเนี่ย
ขอบคุณนะที่อุตส่าห์กล้านั่งรถเรามา กล้านั่งรถเรามา
วันนั้นเอาหอยทอดมาจอดนั่นตรงเนี้ยตั้งตรง
อะไรเอาหอยพูดหยาบไปแล้วเอาหอย
หอยทอด
เอาหอยทอดมา
ทอดมานั่นตรงนี้
เอาหอยทอด
มาเลี้ยง
มาเลี้ยง
เอามานั่นโอ้พูดอะไรก็ไม่รู้
แล้วยังมีพวกป่าไม้เขามีบ้านพักที่เขื่อนอีก เขื่อนไอ้แก่งกระจานอ่ะ
อย่าไปพูดพาดพิงเดี๋ยว
เขาซื้อ
เขาบอกว่า
เขาโดนสอบ
ที่
เขาขายที่ที่ชะอำแล้วมาอยู่ทางใกล้ๆแก่งกระจาน
โอเคค่ะ
แต่บอกไปนะพี่ศรีไปพักเลยไป
ไปละ
ที่วันนั้นพี่เขานั่งตรงนู้นอ่ะยังจำภาพจำที่ได้
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละอ่างเก็บน้ำเห็นไหมนะ
นี่ค่ะมีกล้วยไม้ป่านะถ้าวันไหนเจ้าของไม่อยู่ก็ <laughs> มาแงะไปได้เลยค่ะกล้วยไม้ป่าตอนนี้เจ้าของแกคุยเรื่องอื่น
ตรงนี้มันปลายน้ำนะเนี่ย นี่ปลายน้ำ อ่างนะ อ่างเก็บน้ำ
เนี่ย ของสวยๆทั้งนั้นนะมายกไปได้เลย ถ้าวันไหนเจ้าของไม่อยู่นะ ป้าจะบอกนักกอล์ฟว่าให้เข้ามาตรงสว่างรีสอร์ทอ่ะ ขับมาเรื่อยๆประมาณสัก7 กิโล แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดชื่ออะไรนะพี่ศรี
ที่ วัด
อ่างศิลา
อ่างศิลา
อ่างศิลานะคะ เข้ามาอีกไม่ไกลนักอ่ะทางจะเล็กลง แล้วก็มีบ้านสวยๆเนี่ยมีอยู่หลังเดียวอ่ะเขาเขียนว่าบ้านอิงน้ำแล้วมีน้ำอยู่จริงนะ สวยงามค่ะน่าอยู่ แต่อย่ามานะเจ้าของบอกว่าไม่มีคน
ธรรมดาถ้า นั่นตรงเนี้ยไอ้หวี
take care อย่ามาอย่ามา
เขาเปิดน้ำพุไว้เต็มเลย
ขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์
เปิด ถ้ามา น้อง
ติดตามให้กับช่อง
น้องชายเขาบอกให้มาวันอาทิตย์สิ
ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยค่ะ
จะได้มา ทำสะอาดมาพักได้เลย
ขอบคุณพี่ศรีพี่ศรีขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ